อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการปราบปรามนะคะ การไปไล่ล่าในจุดของ เค เค Park ตรงต้องบอกเลยนะคะว่าจุดนี้เนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนเอ่อตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือไอ้พวกเหล่า มิจฉาชีพสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยเขาแตกฮือเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับแม่น้ำเป็นช่องทางทางธรรมชาติ
อืม
กลุ่มคนพวกนี้ละค่ะเขาก็หนีจากฝั่งนั้นเนี่ยยอมว่ายข้ามแม่น้ำมา เพื่อหลบมาที่ฝั่งไทย
ใช่
โดยบางกลุ่มเนี่ยใช้แค่กล่องโฟมบ้างอะไรบ้างหนีตาย
ค่ะ
แล้วมาหลบซ่อนอยู่ที่ฝั่งไทยของเรานะคะ ซึ่งในครั้งนี้ตำรวจท่องเที่ยวบุกจับชายชาวจีนค่ะ อยู่ในช่วงแหมวัยฉกรรจ์เลยประมาณสักอายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด ปี อันนี้กลุ่มใหญ่เลยนะคะ ประมาณ สิบเก้า ราย คือเจ้าหน้าที่คาดว่าหนีตายหลังจากที่เมียนมาเนี่ยเขาทลายแหล่งสแกมเมอร์ทุนจีนที่ เค เค Park อย่างที่บอกไปค่ะจากเมียวดี แล้วก็ข้ามแม่น้ำเมยขึ้นฝั่งช่องทางธรรมชาติเข้าไปที่แม่สอด หลังจากนั้นค่ะก็เข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเช่ากลางเชียงราย แล้วก็รอคนมารับข้ามไปที่ลาวต่อไปนั่นเองค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ทางด้านพันตำรวจโทธนวินพวงมะลิ สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสอง กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองค่ะ ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนต่างชาตินะคะ คาดว่าเป็นชาวจีน แล้วก็มีท่าทีมีพิรุธต้องสงสัยนะคะ พากันไปเช่าบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่บ้านพลูทองที่อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยชุดสายตรวจสถานีตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายไปตรวจสอบค่ะ ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปถึงบริเวณบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะคะ เปิดประตูบ้านเข้าไปค่ะ ไปพบชายจำนวน สิบเก้า คนด้วยกัน เขาบอกว่า สิบเก้า คนนี้นะคะคุณแคท
ค่ะ
นอนกันกระจัดกระจายค่ะ กระจายไปทั่วบ้านเช่าเลย เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีอยู่หลายห้องค่ะ อันนี้เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นกระเป๋านะคะ
อืม
กระเป๋าของคนที่หลบหนีเข้ามา เขาบอกว่าโอ้โห ในกระเป๋าเนี่ยดูสิคะ ทั้งสายชาร์จ ทั้งโทรศัพท์มือถือมันเยอะไปหมด มันผิดสังเกตนะคะ
อืม
คน เอ่อ คนจีนเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นภาพที่นั่งกันหน้าสลอนเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะ ตรวจสอบก็คือเป็นชาวจีนและอายุอยู่ในช่วงประมาณ สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด ปีค่ะ มันจะมีบางส่วนที่เขามีหนังสือเดินทางระหว่างประเทศหรือว่ามีพาสปอร์ต คือตรงนี้มีแค่ หก คนเท่านั้นนะคะที่มีหนังสือเดินทาง แต่ว่าวีซ่าเนี่ยมันหมดอายุแล้ว ส่วนที่เหลืออีก สิบสาม คนไม่มีเอกสารประจำตัวใดๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือไปตรวจกระเป๋าสัมภาระก็พบว่ามีโทรศัพท์มือถืออยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมันมากผิดปกติค่ะ นอกจากนี้ค่ะในบ้านเช่านะคะ ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งคุณแคท
ค่ะ
ชื่อว่าคุณชัชดาอายุ สามสิบห้า ปี นางสาวชัชดาอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ คนนี้เขาแสดงตัวเป็นคนเช่าบ้านแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีคนติดต่อขอให้หาบ้านเช่าเพื่อให้ชาวจีนเนี่ยพัก โดยที่ทางด้านนางสาวชัชดาเองจะมีรายได้จากการจัดหาอาหารน้ำดื่ม แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน คือทางด้านของนางสาวชัชดาเขาบอกว่าเขาจะได้ค่าจ้างเนี่ยวันละประมาณ สองร้อย บาท โดยที่ไม่รู้เลยว่ากลุ่มชาวจีนหรือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขามาจากที่ไหนอย่างไรตรงนี้ไม่ทราบรายละเอียดไม่ทราบข้อมูลเลย รู้แต่ว่าให้หาบ้านเช่า คอยหาน้ำหาอาหารให้ทำความสะอาดบ้านให้ แล้วก็จะได้เงินวันละ สองร้อย บาท ทีนี้จากการสอบถามชาวจีนทั้งหมดผ่านล่ามแปลภาษานะคะ ก็ได้ความเพียงว่าทั้งหมดเดินทางออกจากเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะ โดยลักลอบเข้าประเทศไทยทางช่องทางทางธรรมชาติผ่านชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วเดินทางต่อมาที่เชียงราย หาห้องพักแล้วรอให้มีคนมารับตัว ส่งไปทำงานที่ฝั่งสปป.ลาวต่อไปค่ะ แสดงว่าตรงนั้นอาจจะมีฐานที่ตั้งของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์หรือเปล่าก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่มีการทลายกันไปตั้งแต่ช่วงที่มีการตัดน้ำตัดไฟตัดสามตัด แล้วถอยร่นลงมา เอ๊ะ ข้ามไปอยู่ที่ฝั่งนั้นหรือเปล่า เพราะชาวจีนกลุ่มนี้เองเนี่ยข้ามมาจากเมียวดีนะคะ
อืม ค่ะ
มาทางแม่น้ำเมยผ่านช่องทางทางธรรมชาติเข้ามา แล้วหลบหนีเรื่อยมาจนถึงเชียงรายสุดท้ายแล้วเป็นจุดพักคอยรอคนมารับ
อืม
แล้วก็รอส่งไปที่สปป.ลาวนั่นเอง อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ตั้งและแจ้งข้อกล่าวหาชาวจีนสำหรับคนที่มีพาสปอร์ตนะคะ มี หก คนที่มีพาสปอร์ตแต่วีซ่าหมดอายุนะคะ ตั้งข้อหาว่า เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด ส่วนผู้ที่ไม่มีเอกสารใดๆเลยก็ตั้งข้อหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตสำหรับหญิงสาวคนไทยค่ะ ก็คือนางสาวชัชดาเนี่ยนะคะ ก็ตั้งข้อหาไว้ก็คือช่วยเหลือซ่อนเร้น หรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุม จากนั้นจึงนำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดู่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทั้งนี้เรื่องของการระดมกวาดล้างในเรื่องของอาชญากรรมนะคะ ในความผิด สิบ กลุ่มต้องห้ามเนี่ยก็คือเป็นไปด้วยตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวเชียงรายก็ได้ออกสืบสวนหาข่าวอย่างต่อเนื่องจนมาทราบแหล่งที่พักของชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่ต้องมีการปราบปรามหลังจากที่ว่า กลุ่มคนชาวจีน หรือไม่ว่าจะสัญชาติใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ข้ามมาจาก เค เค Park ตอนที่เขาบุกทลายกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางทีเล็ดลอดเข้ามา ข้ามมาพักคอยที่ประเทศไทย ข้ามมาพักคอยที่บ้านเรา เพื่อต่อไปยังประเทศอื่นหรือประเทศที่สามต่อไปตรงนี้ก็มีเรื่องของปฏิบัติการนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยกวาดล้าง แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่ ถ้าหากว่าพบเจอสิ่งต้องสงสัยข้อที่มีพิรุธนะคะ หรือว่าเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ดูแล้วเนี่ยน่าสงสัยสามารถแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ